สวัสดีครับ Mai Package นะครับ MAI Service นะครับผม วันนี้ฮะเจอกันเช่นเคยนะฮะเรามีสินค้าดีมานำเสนอทางลูกค้าอีกแล้วแน่นอน 100% นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องแพ็คกล่องมือ2นะฮะสภาพดีสภาพ 90% นะฮะเป็นเครื่องของไต้หวันนะครับผม ระบบมอเตอร์เราทำให้อย่างดีนะฮะกลไกภายในเครื่องนะฮะระบบใบมีดนะฮะฮีตเตอร์ ระบบหม้อแปลงนะฮะเราทำให้อย่างดีนะครับผมสินค้านะครับตัวนี้รับประกันให้1ปีนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลเราจัดส่งให้ฟรีนะฮะเอาแบบนี้เลยดีกว่าฮะสำหรับตัวนี้นะฮะเราจะส่งฟรีทั่วไทยนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้ยังไม่ทันได้มีเจ้าของนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามเกี่ยวกับสินค้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม